วันอาทิตย์ที่ 1 มิถุนายน 2568 นะครับ ตรงบริเวณด้านหน้า สำนักงาน วัฒนธรรมจังหวัดนครราชสีมา อนุโมทนาบุญนะครับแม่อนุโมทนาบุญนะครับ ขอให้มีแต่ความสุขนะครับแม่นะ ใจเย็นๆนะขอให้ทุกคนนะ นี่ครับต้องบอกว่าเนี่ยกำลังใจที่บริสุทธิ์นะครับเป็นกำลังใจจากคนไทยชาว จังหวัดนครราชสีมานะครับเนี่ยมาดักรออยู่ก่อนพวกเรามาถึงอีกนะครับก่อนออกสตาร์ทนะครับก็คือในวันนี้นะครับเส้นทาง ถนนสาย226ใช่ไหม มุ่งหน้าเข้าบุรีรัมย์นะครับมุ่งหน้าเข้าบุรีรัมย์ตอนนี้ พี่ไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะครับได้รับการต้อนรับจาก นะครับประชาชนที่มารอส่งกำลังใจก่อนออกสตาร์ทนะครับ ก่อนออกสตาร์ทนะ ครับ
จากกรุงเทพมหานครสู่จังหวัดอุบลราชธานีในโครงการ
ออกตัวแล้วนะครับตอนนี้ จากหน้า
สัญญาไม่ทอด
วันนี้เป็นวันที่13นะครับที่13ของการวิ่ง วันที่13ของการวิ่ง เป็นวันที่1นะตรงกับวันที่1มิถุนายน 2568 เส้นทางก็เราออกสตาร์ทต่อจากเมื่อวานนะครับหน้า สำนักงาน วัฒนธรรม จังหวัดนครราชสีมานะครับ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครราชสีมาก็คือในเส้นทางถนนสาย
นี้เป็นงานวิ่งการกุศลนะครับ
226นะครับ
จากกรุงเทพมหานครสู่จังหวัด
ถนนสาย226มุ่งหน้าบุรีรัมย์นะครับตอนนี้เราออกตัวไปแล้วนะครับ วันที่1มิถุนายน 2568 ขอให้ทุกคนจง
ไปไหนทั้งไปและกลับปลอดภัยทุกหัลักกิโลเมตรนะครับ
อนุโมทนาบุญนะคร บ ขออนุโมทนากับทุกท่านนะครับ ขอขอบพระคุณนะครับแล้วก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับภูธรจังหวัดนครราชสีมาขอบคุณพี่ๆกู้ภัยฮุก31นะครับ ตอนนี้ ทีมวิ่งของ พี่ไทยที่นำขบวนนะครับ สัญญาไม่ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้าย วัน วิ่งที่13นะครับ วันที่13ของการวิ่งนะครับตรงกับวันที่1มิถุนายน 2568 นะครับ พี่ไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์และน้องๆนักแสดงนะครับ หลายคน นะครับผมก็จำชื่อได้ไม่ครบนะครับตอนนี้ออกสตาร์ท จาก จุดพักเมื่อวานนะครับหน้าสำนักงาน วัฒนธรรมจังหวัดนครราชสีมา นะครับขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านรองท่านนายกท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานะครับนายก เทศบาล ต้องบอกว่าหลายท่านนี่ที่เข้ามานายกอบจ.เมืองแล้วก็อีกหลายท่านกล่าวไม่ครบแน่ๆนะครับ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าออกจากจังหวัดนครราชสีมาไป บุรีรัมย์นะครับบุรีรัมย์จังหวัดต่อไป คุณพี่ๆตำรวจจากสภ.มะเลิงนะครับตำบลมะเลิงอำเภอเมืองจังหวัด นครราชสีมา นะครับ ตอนนี้การวิ่งก็ นะครับ มุ่งหน้านะครับใช้ถนนสาย226มุ่งหน้าออกจากจังหวัดนครราชสีมา ไปจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ขอบคุณนะกำลังใจอันอบอุ่นจากพ่อเมืองโคราช เป็นตัวแทน ชาวจังหวัดนครราชสีมานะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด นายกอบจ.และก็ผู้ใหญ่ในพื้นที่ของจังหวัดนครราชสีมานะครับนครราชสีมาที่ทำให้พวกเราอบอุ่นมากๆเลยนะครับผ่านมาถึงหมู่7นะครับ บ้านโคกตำบลมะเลิง อนุโมทนานะแม่นะ อนุโมทนานะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับขอให้ ร่วมบุญกับพวกเราขอให้สุขภาพแข็งแรงให้มีแต่ความโชคดีนะครับ ขอบพระคุณครับผมเป็นกำลังใจครับ ได้ครึ่งทางแล้วนะครับสำหรับเช้าวันนี้ ได้ครึ่งทางแล้วนะครับ มาดักรออยู่ นะครับระหว่างทางขอบพระคุณนะครับนี่คือกำลังใจจาก หัวใจนะครับมาดักรออยู่ นะเนี่ย เป็นกำลังใจที่ บอกได้เลยว่า ทำให้นักวิ่งทุกคนมีพลังนะครับ ทำให้นักวิ่งทุกคน มีพลังนะครับ1 มิถุนายน 2568 นะครับวันแรกของเดือนมิถุนา วันแรกของเดือนมิถุนาแล้วก็เป็นวันวิ่งที่13ของการวิ่งนะ เป็นวันที่13ของการวิ่ง สัญญาไม่ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้ายตอนนี้กำลังมุ่งหน้าออกจากเมืองโคราชนะครับ ไปบุรีรัมย์
ทำบุญใส่ถุงได้เลยจ้า
อนุโมทนานะครับ ขออนุโมทนานะครับแม่ ขออนุโมทนานะครับ <laughs> ดูแม่ดีใจกันใหญ่เลยแล้วก็เป็นกำลังใจนะครับเนี่ยครับคือ
ขอให้โชคดีทุกคนเด้อ
นะครับ
จักน้อยจักน้อยก็ยังได้เด้อ หมื่นสองหมื่นแสนสองแสนนี่ขอให้ได้เด้อ
แหมดูดิ นะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขทีนี้ ทีนี้ขอให้ทุกคนเข้ามาพร้อมกันหมดเลยอีกรูปหนึ่งครับ อนุโมทนานะครับทุกคนอนุโมทนานะครับ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะครับ
สายแม่แน่
ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขนะครับ
ฝากด้วยนะน้องๆช่องเจ็ดสีนะ
นี่
พี่ดรีม พี่ดีพี่โอ๊ตแล้วก็พี่ริช พ่อตาปืนโต ขอให้แม่
วันทยาหัต <laughs> ก็ เอาให้ตังก่อนให้ตังก่อนให้ตังก่อนถึงจะวันทยาหัต วันทยาหัตได้เลย เมื่อกี้ยังวันทยาหัตอยู่เลย อนุโมทนานะครับ อนุโมทนานะครับ น้องภูริทัศน์ครับเมื่อกี้ยังวันทยาหัตอยู่เลยตอนนี้ <laughs> วันทยาหัต <laughs> เกิดแล้ว เดี๋ยวรองเท้าน้องรองเท้าน้อง พี่บินจะเอาน้องไปปรึกษาคุณหมอที่กรุงเทพนะครับ เรื่องของวางแผนของการผ่าตัด นะครับเพราะว่า จากแผ่นเอ็กซเรย์ที่คุณหมอบอกมานะครับน้องเหมือนเคยตกรถหรือถูกรถชน มีบาดเจ็บที่กระดูกนะครับ
ตอนนี้อย่างที่บอกเสื้อ
มีบาดเจ็บที่กระดูกมา
ยังไงแล้วก็ถามได้ ใครเอามาให้เลยครับไซส์ละสัก5 ตัวก็ได้ครับตอนนี้เหลือแค่2 ตัวแล้ว จากเมื่อวาน18ครับ รถบ้านอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวดูก่อนว่าใครเอาไอ้กอง ครับไปยอด สายเนี่ยต้องไว้มอไซค์เลยนะ ไอ้นี่เลยหน้าวัดมาเลยน้อยเลยตรงทุกยืน รับทราบ
ก็พี่บินจะกลับเข้ากรุงเทพไป2 วันนะครับ โดยการที่ สู้ๆนะครับนี่ดูนะครับอันนี้เป็นที่ปากทางเข้าหมู่9นะครับบ้านใหม่ยองแยงตำบล พะเนานะโอ้รอยต่อเลยนะครับตำบลพะเนาอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับนี่ครับกำลังใจที่บริสุทธิ์ ที่รอต้อนรับ ทีมวิ่งของพี่ไทยและพี่ท็อปที่กำลังจะผ่านมาขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณจากหัวใจครับผมเดี๋ยวรอ ทีมงานแวะมาหน่อยเลยมานี่ครับน้ำใจจากนะครับ น้ำใจจากหัวใจคนไทยนะครับ มาแล้วครับนี่ครับแล้วต้องบอกว่าดูนะครับ มีป้ายนะนี่ครับสู้ๆนะครับน้องบอกว่า สู้ๆนะครับสู้ๆนะครับ มานี่เลย
ค่ะสู้ค่ะสู้ค่ะ สู้ครับ
คือ นี่ครับ นี่แม่ใส่
สู้ค่ะสู้ค่ะ
แม่ใส่เรา500เนี่ยเห็นไหมครับ โอ้โหนี่ครับอนุโมทนานะครับ อนุโมทนานะครับขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็จากหัวใจนี่ พี่ดำเนี่ยเอา นะ อนุโมทนานะครับ อนุโมทนาแทนไป เดี๋ยวคืนนี้จะไปขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับขอให้มีความสุขนะครับนี่ สาธุคนสวยเรียนเก่งๆนะลูกนะสาธุนะครับเรียนเก่งๆนะลูกนะ เรียนเก่งๆนะครับ นะนี่ครับ ได้เลยครับได้เลยครับผม เอาถ่ายรูปนะน้าเป็ดถ่ายให้พี่หน่อย น้าเป็ดถ่ายให้หน่อย มาลูกตัวเล็กมาข้างหน้าลูกตัวเล็กมาข้างหน้านี่เร็วมาเร็วมาข้างหน้านี่เลยมาข้างหน้าสองคนเลย มา
ใช่
ตึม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 
ไปในไลน์แล้วอ่ะเขาไม่ได้ดูมั้ง ไม่ดูครับเพราะว่าเขา
ลุงไทยอยู่ขบวนหน้าลุงทัพปิดขบวนหลัง
อันนี้ขอบคุณมากครับ
อ่า <laughs>
ถ่ายรูปเป็ด
อ่า
มา
หนึ่งสองสาม
4 โมงแรงขอให้
เสียงแล้วครับ นะสาธุนะครับอนุโมทนานะครับ อนุโมทนากับทุกท่านนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าองค์การบริหารส่วนตำบลพระพุทธนะนี่ครับ
นายอำเภอมีท่านนายก
นะ ครับได้รับความอบอุ่นนะ
แล้วก็มี ปลัดอำเภอด้วยนะครับ
นี่ครับโอ้โหนะครับ
มากันครบหมด
ส่ วนราชการของในพื้นที่พระพุทธนี่บอกมากันครบเลย
ข้างในมีอะไรเกิดอะไรขึ้นไม่มีใครอยู่
ไม่มีใครรู้เรื่องแล้ว <laughs> เพราะว่าพอมาอยู่ที่นี่ขอบคุณนะครับ เมื่อวานนี้เราก็ได้รับนะทางในจังหวัดก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านรองนะครับและเนี่ยมาในพื้นที่พระพุทธต้องอบอุ่นไม่แพ้กันเลยขอบพระคุณนะครับ
จะมอบให้
อนุโมทนา
พี่ท็อปไหมหรือว่าจะมอบให้ผมเลย
มาให้ไทยเลยนะ อนุโมทนาบุญนะครับขออนุโมทนาครับ มอบเลยก็ได้เลยเดี๋ยวถ่ายรูปกับพี่บินอย่างเดียวอุ๊ยขอโทษน้องลูก ขอโทษนะครับขอโทษนะครับ
น้องๆจากพระเอกช่องเจ็ดสีนะครับ
อ่า
กันเลยนะครับพอมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นมาขอความช่วยเหลือเนี่ยโหได้รับความ สนับสนุนได้รับกำลังแรงใจเยอะแยะมากมายนะครับนี่คือ ตำบลอะไรนะพระพุทธ
พระพุทธนะครับ
อำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับ
ขอบพระคุณนะครับอนุโมทนานะครับตำบลพระพุทธอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมา
ขอให้4 โมงเย็นวันนี้ขอให้โชคดีทุกคนนะครับ
4 โมงแล้วอนุโมทนาบุญนะแม่นะขอให้
ตังมาแล้วทำหล่นหายไป200 ต้องวิ่งไปยืมเขามา
ไม่เป็นไรเลยครับ โอ้ยดูดินะ
อยาก
นี่จากหัวใจจริงๆเลยนะแม่นะแค่คิดตั้งใจว่าจะทำแล้วก็ถือว่าหัวใจแม่บริสุทธิ์ที่สุดแล้วนะครับ
วิ่งทำ
โอ้โหนี่ครับ อันนี้ FC เก่าตั้งแต่พี่ถ่ายชีวิตโคกระบือแล้ว
กราบขอขอบพระคุณ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับพี่น้องชาวจังหวัดนครราชสีมาทุกท่านนะครับ
FC เก่าตั้งแต่ถ่ายชีวิตโคกระบือแล้ว
วันนี้ขบวนของ เราได้ผ่านมานะครับ ขบวน สัญญาไม่ทอดทิ้งครับขอวิ่ง
นี่ตามมาจาก <laughs> <laughs> ไม่ทันได้ทำงาน ก็เลย ใช้วันหยุดเนี่ยครับถึงไล่ตามมาได้นะครับ
ทะเบียนรถสวยไหมเนี่ยหนึ่ง
อันนี้เป็นรถของนักแสดงที่ตามมาในขบวนครับ รถของนักแสดงที่มาร่วมวิ่งด้วยอะครับ พี่เข้าไปด้วยพี่เข้าไปด้วยพี่เข้าด้วย นี่ฮะ <laughs> เมื่อกี้น้องโบ๊ทมารอพี่ไทยไม่ทันครับเนี่ยเขาบอกเดี๋ยวรอลุงบินเลยนะครับ เรียบร้อยครับผมนะอนุโมทนานะแม่นะ อนุโมทนานะแม่นะ อนุโมทนาครับผมขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับให้มีแต่ความสุขนะแม่นะ นี่โอ้ยมา ลุงไทยไม่ทัน เอาน้ำขึ้นรถ นะแจ็คเนี่ยน้ำยกน้ำ2 แพ็คด้วยพี่แม่เขาให้น้ำด้วย คืนนี้ 6 โมงเย็นนะครับลานย่าโมถ้าไม่ติดอะไรไปเจอกันที่ลานย่าโมครับ มีลิเกด้วยครับผม
ถูกหวยกันทุกคนนะวันนี้ มีกินมีอยู่ไม่ใช้เราดิ
นี่ลูกสาวให้
มีสาวหายเดือนเท่าไร
ลูกสาวให้
เดือนละพันเดือนละ2,000
เดือนละ2,000ค่าคนใจ600 700
ยังไม่เจ็ดเลยหก
ยังออกอยู่
ครับ
พอกินนะ
พอได้ใช้
แล้วก็มาทำบุญ
ครับ
เมื่อกี้ก็ทำกับพี่ไทยแล้วด้วยนะครับ
สาธุอนุโมทนาบุญนะ
สาธุนะครับ
ขออายุยืนนะไม่มีโรคภัยไข้เจ็บนะ
ดีดี
ดีใจเนาะได้ทำบุญด้วยเนาะ
ได้อนุโมทนานะแม่นะได้ทำบุญร่วมชาติ
โชคดีเนาะ
นะทำบุญร่วมชาติกับ
ตลอดปลอดภัยเนาะ ครับ
<laughs> เมื่อกี้กลุ่มเขาอยู่ตรงนู้นพี่ไทยวิ่งมาเขาวิ่งมาทิ้งกลุ่มมาตรงนี้เอาก่อนเลยเอาก่อนเพื่อนแล้วก็วิ่งกลับไป
ขอให้ถูกเป็นแสนนะ
นะสาธุนะแม่นะแข็งแรงนะครับแม่ทุกคนเลยนะครับ สาธุครับผม
ราชธานีนะครับ นักวิ่งหลักของทีมของเราก็คือพี่เอกพันธ์นะครับพี่เอกพันธ์หรือพี่ไทยนะครับเป็นคนวิ่งหลักนะครับพี่ท็อปก็จะคอยวิ่งตามมานะครับวิ่งบ้างเดินบ้าง
<laughs> อันนี้ท็อปครับ ท่านนายอำเภอ
การโกงกิโล
นายกอะไรเมื่อกี้นี้
ให้โกง นะครับต้องวิ่งนะครับ
ใส่ถุงกับพี่ไทยไปหมดแล้วนะครับไอชุดนี้
ยากับประชาชนแล้วครับก็จะวิ่งจากกรุงเทพถึงอุบลครับจะไม่มานั่งรถถึง6
คือจะรอต้อนรับพี่อยู่
กิโลนะครับ
เข้ามาถ่ายรูปรวมกันครับแม่เข้ามารวมกันครับแม่ เอาเดี๋ยวแม่ค่อยถ่ายเดี่ยวด้วยนี่ อนุโมทนานะแม่นะ เข้าเลยครับเข้าเลยนะอบอุ่นนะแม่ดู
เจ้าหน้าที่
<laughs> ดิ
อบต พนักงาน อบต ทุกท่านทุกนายนะครับทุกคนนะครับที่ให้การต้อนรับขบวนวิ่ง
สาธุนะครับพี่เข้าไปด้วยสิ พี่เข้าไปด้วยอยู่ตรงนู้นเลย
ของเรานะครับ
พี่เข้าไป นี่แหละ
ขบวนวิ่งของเรานะครับ ในโครงการสัญญา
นี่ แหละ
ไม่ทอดทิ้งกันนะครับขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้าย 2
แม่มาจากไหนเนี่ยฝั่งไหน
อ๋อน้องหมาเหรอ
<laughs>
บอกให้รถ เปลี่ยนนายมาจอด